สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ PangTon Healthy and Beauty นะคะ เราจะมาทำเมนูอาหารเช้าแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้นะคะแพงต้นก็ทำนะคะ วันนี้เรามี Avocado ลูกใหญ่มากเลย วันนี้เราจะทำสลัดทูน่า Avocado นะคะ ซึ่งง่ายมากเลย แค่แบบไปเซเว่น อันนี้ก็คือสลัดทูน่านั่นเองนะคะ เราก็ดูวันเดือนปีผลิตให้เรียบร้อยนะคะ วิธีการทำก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เพื่อนแค่เอามาผสมรวมกัน แล้วก็ได้เป็นสลัดทูน่าแล้ว ไปดูเลยค่ะว่าทำยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะเพื่อนแพงต้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวแพงต้นจะ ทำสลัดอะโวกาโด นะคะ ง่ายๆค่ะเพื่อน เพื่อนๆก็ทำตามได้นะคะ ไม่ยากเลย
ค่ะเพื่อนคะอันดับแรกนะคะเราก็ต้องมาชำแหละปอก Avocado แล้วก่อนนะคะเพื่อนอันนี้มันก็เริ่มสุกแล้วเนาะก็ง่ายๆเลยค่ะ วิธีการแบบว่า ปอก Avocado นะคะมันง่ายมากเลยค่ะเพื่อนแค่อย่างนี้เนาะแล้วก็คลี่ออกอย่างนี้นะคะอันนี้ Avocado มันก็มีหลากหลายพันธุ์ค่ะเพื่อนอันนี้มันก็ วิธีการเอาเมล็ดออกก็ง่ายมากเลยนะคะ ก็แค่แบบตึ๊ดอย่างนี้นะคะ แล้วก็หมุนหน่อยนึงค่ะเพื่อนเรียบร้อยแล้ว ค่ะ ค่ะแล้วพิงต้นก็จะทำ เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใส่ในถ้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้กินง่ายๆเนาะ จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะเพื่อน แล้วเพื่อนๆก็ค่อยๆคลี่ออกอย่างนี้แบบออกง่ายมากเลยค่ะแบบโคตรง่ายเลยค่ะเพื่อนดูเลย Avocado นี่เขาก็มีประโยชน์มากมายนะคะเพื่อนแบบว่า มีไขมันที่ดีนะคะ มีโปรตีนด้วยนะคะ เป็น superfood ตัวหนึ่งนะคะ คือเป็นแบบว่าผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพนั่นเองค่ะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอเค นี่นะคะเราก็จะได้ตัว Avocado ที่เราหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆนะคะใช้แค่ครึ่งเดียวก็พอแล้วค่ะเพื่อนเพราะเราแบบว่าทำกินคนเดียวเนาะหรือว่าเพื่อนอยากกินเป็นลูกก็ได้ค่ะแล้วแต่อีกอันนึงแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้นะคะใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ ค่ะแล้วทีนี้เราก็เอาสลัดทูน่าที่ได้นี่นะคะเพื่อน แกะเลยค่ะ นี่เดี๋ยวนี้มันก็มีหลากหลายมากเลยค่ะเพื่อนมันก็จะมีแบบว่ามี อันนี้มันน่าจะเป็นถั่วลันเตานะคะเพื่อนมีแครอทนะคะมี ตัวสับปะรดมีข้าวโพดด้วยค่ะเพื่อนค่ะ น่ากินค่ะแล้วก็เอาไปผสมกันเฉยๆค่ะเพื่อนทำตามเลยนะคะ โอเคเพื่อนๆคะเสร็จแล้ว เห็นไหมว่ามันน่ากินมากเลย นี่นะคะแล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันค่ะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นสลัดอะโวกาโดแล้วเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆสามารถที่จะเอาผักอย่างอื่นมาใส่อีกก็ได้หรือว่าเป็นผลไม้ใส่เพิ่มก็ได้นะคะ โอเค วันนี้นะคะก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ซึ่งเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเนาะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ PangTon Healthy and Beauty ด้วยนะคะลองทำกินดูค่ะเพื่อนง่ายๆนะคะ เวลาที่เราไปทำงานที่แบบว่าเราอาจจะแบบหั่นไว้นะตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปผสมรวมกันแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็ไปกินตอนเช้าได้เลยค่ะง่ายๆค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีนะคะบ๊ายบาย